อ่าแยกกันเล่นครับอ่าแล้ว
ทำต้นก่อนเลย
อ่า อ่าเล่นกันแล้วอ้าวน้องไม่เล่นแล้วน้องไม่เล่นแล้วอ้าวก็อยู่กันสามตัวครับเล่นกันทุกวัน อ่าเล่นกันทั้งวัน
รู้จน
ไม่เล่นแล้ว
นี่ลูกชายจับเห็น
น้องเหมียวไม่เล่นแล้ว
จับเห็น
น้องเหมียวไม่เล่นแล้วดำนอนแล้ว อ่าน้องเหมียวไม่เล่นแล้วน้องเหมียวเหนื่อยแล้ว อ่ะ มาก็จะเล่นกับแมวไอ้แมวก็เหนื่อยแล้ว อยู่กันทั้งวันครับเย่กันทั้งวัน
กินกิน
ไป
กินกินกิน
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
ลุงชาเก็บมา
ไอ้หลงเหนื่อยยังหลง
มาแล้วนู่น
หลงเหนื่อยยัง
จ้า
ฮะไอ้หลงเหนื่อยแล้วหลงนอนหลับแล้ว ฮะ โอ้ย ไอ้หลงเหนื่อยแล้วหลงนอนแล้ว อืม ไอ้หลงเหนื่อยแล้วลูกหลงเหนื่อยแล้ว
มาแล้วลุงชามาแล้วมาฉีดแล้ว
อืม
ลุงชาเออ
อืม นอนแล้ว เล่นกันเลยครับ
แล้ว แมวเลือดออกแล้ว
อ่าเล่นกันแล้วอ่าจะกัดพี่เหรออ่าสองรุมหนึ่งครับสองรุมหนึ่ง
เฮ้ย
อ่า
จับน้องเลย
อ่ะ ไอ้หมาก็จะเล่นกับแมวอ้ายแมวจัดการเลยไอ้นี่นี่ดื้อใช่ไหมดื้อไปเลย อยู่กันครับเนี่ยอยู่กันสามตัวเนี่ยแหละ นะกระโดดครับเดี๋ยวบอกกันไปโยกกันมานี่แน่ ไอ้แมวน้อยหลงเอ้ย
เลย
ไอ้หลง อ้าจะกัดขาพี่ดำแล้ว
แมวมันหมามันจะ
อ่ะ อ้าว
ด้วยแมวมัน
อ้าว อ่ะ
เออ
อ่ะ เล่นละ
เออ
อ่ะ จะเล่นแล้วจะเล่นแล้ว
เออตำรวจด้วยนะ
อ่ะหวงหวงอ่ามาให้ใครเอาไป ไอ้นี่นี่นี่เย่กันแล้วครับเย่กันแล้วครับมานี่แหละไอ้เหมียวโดนไอ้เหมียว ไอ้เหมียวไอ้เหมียว อ่ะ อ่ะ เล่นการทะเลาะกันก็นอนตัวแล้วเนี่ยเนี่ยเหมียวไอ้หลง แม่บ๊อบบี้ เนี่ยเสือดำ เนี่ยเสือดำเงี้ย นะ นะไปแล้วนี่นะครับท่าทางนอนทุกอย่างเหมือนเหมือนหมาหมดนะครับนี่บ๊อบบี้เนี่ยแมวซึ่งแมวนี้จะมาอยู่เงี้ย